สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ สมเด็จหลังเสือนะครับหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะฮะ เรื่องฐานเสือ หลวงพ่อทองอยู่ วัดใหม่หนองพระองค์นะครับเอา หกร้อยนะหกร้อยบาท เหรียญนวะ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับเนื้อนวะเหรียญโล่ เอาห้าร้อยนะห้าร้อยสวยๆพร้อมเลี่ยมกันน้ำ ยี่สิบห้าพุทธศตวรรษนะผิวกระจก ประสกจุดนะครับไม่มีเข็มจมูกโด่ง จมูกโด่ง เอาพันร้อยนะครับพันร้อย เหรียญหล่อหลวงพ่อเกษมเนื้อนวะ ปีสามห้านะครับต่อโค้ดซ้ายมือเอาแปดร้อยนะแปดร้อย ยี่ห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับพิมพ์ปฏิหารนะพิมพ์หายากนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนองค์ท่านลอยได้นะฮะ เป็นที่บล็อกนะครับพิมพ์ปฏิหาร นะพิมพ์ปฏิหาร เอาสี่ร้อยนะครับพิมพ์พิเศษ สี่ร้อยบาท ใบโพสามเหลี่ยมพ่อลีวัดอโศกรามปีสองพันห้าร้อยนะครับเนื้อดำ ผงใบโพพ่อลีวัดอโศกราม เนื้อดำนะครับ หนึ่งพัน บาทนะหนึ่งพัน บาทเลี่ยมกันน้ำ ปกหลวงพ่อเกษมนะครับ ปกหลวงพ่อเกษมปีสามห้า ต่อโค้ดเลย สององค์หกร้อยบาท พระผงหลวงพ่อ หลวงพ่อเสงวัดบางนานะครับพิมพ์ วัดปากน้ำนะเอาสามร้อยนะครับลงยางกรรมการ ปิดตามหาลาภหลวงพ่อสิงห์ดำพิมพ์ใหญ่นะฮะ พระลานนิดหนึ่งนะด้านหลังนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงพิมพ์ใหญ่นะไม่ลานนี่พันห้าแน่นอนนะ ลานลานนิดเดียวนี่เอาไปสักหกร้อยแล้วกันนะเอาหกร้อย ด้านหน้าสภาพสวยนะครับ เหรียญสองอาจารย์หลวงปู่ศรีนะครับผิวหิ้งนะปีหนึ่งเก้าทันตัวหลวงปู่นะครับแปดร้อยบาท พระผงจงอางศึกนะครับหลวงพ่อมุ้ยปลุกเสกนะจงอางศึกแจกทหาร คู่นี้ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทจงอางศึก น่าใช้ เหรียญหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนะ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง รุ่นสองนะจำไม่ผิด โนตาบวัดมะขามเรียง เป็นอัลปาก้าชุบนิกเกิลนะเอา สองพัน บาทแล้วกัน สองพัน บาท หลวงพ่อเนื่องนะเนื้ออัลปาก้าห้าร้อยบาทนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด เนื้ออัลปาก้า เหรียญแปดสิบปีกรมตำรวจทองแดงผิวไฟสวยๆ แปดสิบปีกรมตำรวจ เอาแปดร้อยนะฮะแปดร้อย ล็อกเก็ตรุ่นแรกนะฝังพลอยหลวงพ่อสิงห์ดำนะครับแล้วก็ เอ่อล็อกเก็ตของขวัญเลื่อนสมณศักดิ์นะวัดท่าสุงหลวงพ่อสิงห์ดำ คู่นี้เอาพันสองแล้วกันนะเอาพันสอง ให้สององค์เลยพันสอง หลวงปู่ทวดเสมา รอสอสองร้อยนะครับสามร้อยบาทนะสามร้อย สมเด็จร้อยสิบแปดปีนะครับ สมเด็จโตร้อยสิบแปดปี ซองเดิม ไม่ได้รอยลานนะรอย คราบธรรมชาตินะครับคราบความแห้ง ร้อยสิบแปดปีเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทซองเดิม สี่ร้อย รูปหล่อหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามปีสามสี่นะฮะสองห้าสามสี่ อ่ะ ใช่ไหมเนี่ย หลวงพ่อทวดอ่าไม่หลวงพ่อทวด ใส่กล่องผิดนะฮะหลวงพ่อทวด รุ่นพิเศษ นะผม รูปหล่อหลวงพ่อทวดรุ่นพิเศษนะ เออเอาสามร้อยแล้วกัน ใส่กล่องผิด ยากไป เรือพระผงหน้าฤาษีนะครับหลวงปู่หง ผมปัญโยนะครับวัดเพชรบุรีแล้วก็เหรียญรุ่นแรก หลังพระพิฆเนศนะครับคู่นี้เอา หกร้อยแล้วกันนะหกร้อยบาทหลวงปู่หงผมปัญโย ฤาษีนี่เขาเล่นกันนะฮะ เหรียญใบโพนะครับ พระ พระ พิบูล ธรรมเวทีวัดปราสาท วัด ปากหอปากท่อนะวัดปากท่อ ปีสองพันห้าร้อยแปด นะเอาเจ็ดร้อยนะฮะใบโพ พุทธกวัก หลวงพ่อแดงทุ่งคอกนะครับเนื้อดินเคลือบ สภาพสวยสมบูรณ์ พุทธกวักหลวงพ่อแดงทุ่งคอก เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยสวยๆ ปิดตาเสริมบารมีเนื้อว่านร้อยแปดตะกรุดเงิน หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก ปิดตาตะกรุดเงินหลวงพ่อยิดสี่ร้อยบาท รูปถ่ายตะกรุดสามดอกหลวงพ่อเสคงทอง ห้าร้อยบาท หยดน้ำปีสองสองนะครับหยดน้ำเคลือบปีสองสอง หลวงปู่ทวดนะครับคู่นี้ห้าร้อยบาทนะให้สององค์ห้าร้อย เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโก ระฆังเนื้อทองแดง หลังห้าสิบปีปีสามแปด ระฆังเนื้อทองแดงนี่ห้าร้อยบาท พระชัยหลังช้างคัดสวยสี่เหรียญ คัดสวยๆสี่เหรียญ ในฟิล์มเดิม เอาแปดร้อยนะแปดร้อยบาท เหรียญหลวงปู่ค่ำวัดวังว่าสามเหรียญนี่ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท กล้องเอาให้จับ สามเหรียญห้าร้อยอ่ะใครสนใจ ก็ทักไลน์มานะครับ หลวงค่ำสามเหรียญห้าร้อย ใครสนใจก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ